อีโวข้างหลังอีโวสี
บาง
เอง
บาง
เองเอง
ชนกันเอง
อีโวอีโว
อย่าชนกันเองอย่าชนกันเอง
กำแพง
ว้าว
ชนกันเอง
ไว้วอสองกำลังตามไป
ตามตามอีโวไป
ออกอ่ะ
ไม่ใช่ชนเองนี่
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อย
ระวังเขาล่อนะระวังนะระวังโดนจาก
กำแพงกำแพงเล็กกำแพงเล็ก
ติดมุมแล้ว ติดมุมแล้วเอโวติดมุมแล้วเอโวติดมุมแล้ว
ลงลงลง
ลงลงลง
เขาลงใจเย็นใจเย็นใจเย็นพยายามลงไปแค่คันเดียวก่อน
ลงแล้วขึ้นได้ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ติดมุมนะรถติดมุมนะ
ขึ้นได้นะอย่าลืม
ได้นะถ้าลงได้ลงได้
โอ้โห สุดจริง
ลงก็บอกเพื่อนนะ
สุดถอยถอยถอย